ถ้าตัดบ่ถือกลายมันก็สิบ่ขาดแม่จ้ะแต่ว่าได้ถอยเอาเพราะว่ามันล่มไปทางพุ่น สวัสดีค่ะพี่น้องเนาะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้แม่เพ็ญสิอัปเดตแพงโกลาจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ลูกค้าเพิ่นมาอุดหนุนไอ้แพงโกล่าแม่เพ็ญฮอดสวนเลยจ้า
แม่จะมาดูแล้วมาดูแล้ว
2-3 รอบละจ้าแต่ว่าบ่ทันได้คุยกันมีแต่แบบธุระด่วนผู้ใดกับธุระด่วนเนาะจ้าเนาะ
แม่นจ้ะแม่นเฝ้าไปเฝ้ามา
จ้าคุณลูกค้าซื้อหยังก็จ้า
คือหญิงค่ะหญิง
ซื้อหญิงอยู่
อยู่บ้านโนนสว่าง
บ้านโนนสว่างใกล้ๆเฮานี่เนาะ
ใกล้ๆกันแม่นจ้ะแม่น
น้องคำโนนสว่างนี่แหละค่ะพี่น้อง
แม่น
บ้านไก่เลี้ยงเครื่องที่เพิ่นมาอุดหนุนพันหญ้าแม่เพ็ญจังไดแม่เพ็ญกะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
ยินดีค่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะที่มาอุดหนุนฮอดสวน
หญ้างามเนาะโอ้ยบอกหมู่อยู่เด้ล่ะ
จ้าอันคุณลูกค้าเลี้ยงหยังจ้ะ
เลี้ยงวัวจ้ะเลี้ยงวัว
เลี้ยงงัว แต่ว่าตามที่เห็นมาหญ้า 3-4 รอบนี่เห็นแบกหญ้าเองเลยค่ะพี่น้องโอ้นับถือว่าเพิ่นเก่ง
อืม
<laughs> เพิ่นใจสู้
แบกเองยังบ่มีผู้แบกซอยนะต้องแบกเอง
จ้า อ๋อบ่มีพ่อบ้านบ่จ้ะ
บ่จ้ะบ่จ้ะ
โอ้พี่น้องเอ้ยหาพ่อบ้านให้เพิ่นนำในเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเพิ่นแบกหญ้าผู้เดียวค่ะ
เออเลี้ยงวัวผู้เดียว
ค่ะ
โอ้ยอย่าว่าเด้อเจ้าของสวนหญ้าเพิ่นก็ตัดหญ้าเองเด้อนี่เด้อ
<laughs> จำเป็นค่ะ
ผู้เพิ่นเว้าอยู่นี่เพิ่นก็ตัดเอง
มันจำเป็นค่ะ มันจำเป็นเพราะว่าพอมากับแม่เพ็ญกับมีสองคนเนาะลูกกับบ่อยู่พ่อข้าแม่ก็ต้องมา
นั่นแล้ว นั่นแล้วก็คือกันเนาะก็ยากมาเด้อ
กะซอยกันมองหาให้เพิ่นแน่ค่ะพ่อบ้านมาซอยแบกหญ้าเนี่ย
โอ้ มีอยู่แต่ว่าบ่ได้อยู่
ซิวๆเนาะค่ะเนาะเว้าเล่นเนาะจ้าเนาะบ่ต้องซีเรียสเนาะ
จ้าแม่แน่ จ้า
เฮาเลี้ยงงัวเฮาก็ซีเรียสแฮงแล้วเมื่อยแล้วเฮาคุยกันเล่นม่วนไปเนาะค่ะ
จ้าโอ้ยบอกเห็นเนาะโอ้ยบอกงานนะ
จังใดแม่เพ็ญกะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาอุดหนุนหญ้าเยอะๆนะคะเด้อ
จ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวแม่เพ็ญอัปเดตหญ้าแพงโกล่าจักหน่อยเนาะ มีหลานสาวกับลูกสาวอยู่บ้านใดลูก
อยู่โพนดินแดง
โอ้นี่แดงหันหน้ามาเด้ลูกหน้าสวยๆเข้ากล้องน้ำย่ายได้ไหมล่ะ
ตำบล
อยู่บ้าน
อยู่บ้านโพนดินแดงค่ะ
ตำบลค่ะ
ตำบลหนองแหนอำเภอภูสิงห์จังหวัดยโสธร
อำเภอ โอ้จังหวัดยะโสโอ้มาไก่อยู่เด้พี่น้องเพิ่นมาอุดหนุนพันหญ้าแม่เพ็ญ
ประมาณ
ฮอดสวนเลยค่ะมื้อนี้เนาะ
60-70 กิโลอยู่ค่ะ
โอ้แล่นรถมาแม่นบ่จ้า
แม่นค่ะ
อันนี้เลี้ยงงัวแม่นบ่จ้านี่
เลี้ยงวัวค่ะ
หลานสาว
วัว
สืบทอดมรดกจากแม่บ่ ฮะ จะเลี้ยงงัวต่อจากแม่บ่เนี่ย เลี้ยงอยู่ว่าซั่นโอเค
จ้า
ถือว่าดีค่ะ เพราะว่าเด็กน้อยสมัยนี้เนาะถ้าคิดอยากเลี้ยงงัวนี่ถือว่าดียอดเยี่ยมเลยค่ะ จังไดแม่เพ็ญกะขอบคุณหลานสาวกับลูกสาวหลายๆเด้อค่ะ เด้อที่มาอุดหนุนหญ้าพันธุ์ แพงโกล่าของแม่มื้อนี้เนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องแม่เพ็ญอัปเดตแพงโกล่าเฮาอีกจังน้อยเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่เฮาตัดอัดแห้งไปแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวพี่น้องแม่เพ็ญสิพาพี่น้องย่างเบิง ผลงานที่หลังจากเฮาตัดแล้วเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ค่ะ บาดนี้ฝนก็มาตกพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ย หญ้าก็เปลี่ยนสีเป็นสีเขียว เห็นบ่ค่ะพี่น้องแพงโกล่าของแม่เพ็ญ เดี๋ยวแม่เพ็ญสิพาพี่น้องย่างไป เบิงเห็นบ่ค่ะ ถ้าสะอ่อนคือหยังนี่พี่น้องเอ้ยอยากให้มีหน้าฝนแบบนี้ตลอดเลยค่ะ พี่น้องหญ้าเฮาจังสีเขียวงามแม่ค่ะ นี่เห็นบ่ค่ะ นี่คือผลงาน เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ผลงานหลังจากที่เฮาอัดแห้งไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ตอนนั้นฝนยังบ่ตกเนาะค่ะพี่น้อง เฮาอัดแห้งไปแล้ว เห็นบ่ค่ะ อัดแห้งแล้วปุ๊บ แม่เพ็ญขนมัดหญ้ามัดหยังออกไปแล้ว แม่เพ็ญก็หว่านปุ๋ยแล้วก็เอาน้ำเข้า รอฝนมาเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ค่ะ มันก็สิอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ เห็นบ่ กำลังเริ่มงามค่ะ หว่านปุ๋ยแล้วก็เอาน้ำใส่ น้ำบาดาลใส่ แล้วก็บาดนี้ก็ฝนมาตกอีกแหมค่ะพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้หญ้าของแม่เพ็ญนี่เขียว เห็นบ่ค่ะ เขียวงามงามพี่น้องเลยค่ะ สิ่งที่ปาบ่ได้เนาะค่ะ แพงโกล่านี่แม่เพ็ญว่ามันดีหนึ่ง ดีวิตามินมันสูงแม่ค่ะ 14 16 เนาะค่ะเนาะ นี่ วิตามินของแพงโกล่า ถึงว่าเฮาจะอัดแห้งวิตามินก็บ่ตกค่ะ แพงโกล่าเนาะ ตามที่แม่เพ็ญเรียนรู้มาจากเพิ่นคือกันรอบหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นเว้าสู่กันฟัง แม่เพ็ญก็มาเว้าให้ฟังต่อเนาะจ้ะเนาะ หนึ่งคือวิตามินดี วิตามินมันสูง แล้วก็ถ้าเป็นแห้งวิตามินก็อยู่ระดับเก่าเนาะค่ะพี่น้อง สอง ถ้าสมมุติว่ามันหลายแม่นบ่ค่ะ มันหลาย เฮาตัดให้งัวบ่ทัน แบ่งลูกค้าบ่เบิดแม่นบ่ค่ะ เฮาก็ตัดอัดก้อนเก็บไว้ในสางได้แหมจ้ะ เวลาเฮาฉุกเฉิน เฮาสิไปหั้นไปนี่ เฮาก็เอาหญ้าแห้งให้มันก็ได้ โดยสิบ่ได้ตัดหญ้าสดเนาะค่ะเนาะ ก็สิประหยัดเวลาเฮาไปอีกแหมค่ะพี่น้อง อันนี้คือผลดีของแพงโกล่าแหมจ้ะ ถ้าเฮาผู้ใดมีพื้นที่หลายก็พอปลูกไว้อยู่จ้ะ เห็นบ่ค่ะ หลังจากเฮาอัดแห้งไปแล้วเนาะค่ะเนาะ อีกบ่โดนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิได้ตัดอีกรอบนึงค่ะ เห็นบ่ค่ะ เขียวชอุ่มเลย เห็นบ่ โอ้ย แต่สะออนพี่น้องเอ้ย ฝนมาตกถืก น้ำฝนกับน้ำบาดาลนี่มันแตกต่างกันอีหลีพี่น้องเอ้ย แม่เพ็ญมาอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่ง แม่เพ็ญก็มาตัดหญ้าแพงโกล่าให้ลูกค้าพร้อมค่ะ เพราะว่าเพิ่นมาเอาหญ้าไปให้งัวเนาะค่ะเนาะ มื้อวานนี้เพิ่นก็มาเอาไปปลูกค่ะ ทางบ้านโนนปะทายค่ะ เพิ่นมาเอาไปปลูกมื้อนี้กะบ้านโนนสว่างเนาะค่ะ บ้านใกล้เรือนเคียงเฮานี่แหละค่ะ เพิ่นเที่ยวมาเอาประจำค่ะ ไปให้งัว เห็นบ่ค่ะ หลังที่เฮาอัดแห้งไปเนาะค่ะเนาะ ฝนรินมาใส่พอดีงามๆเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ค่ะ เดี๋ยวจังไหนแม่เพ็ญฝากไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พอดีแดดอ่อนๆตัดหญ้าให้ลูกค้าแล้วแม่เพ็ญก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องเฮา เบิ่งคันผู้ใดสนใจก็สอบถามแม่เพ็ญได้เด้อค่ะเด้อพันธุ์ปลูก แล้วก็ให้งัวกินแม่ค่ะ แม่เพ็ญมีพอแบ่งปันพี่น้องเฮาอยู่จ้า จังใดก็ฝากไว้ในเด้อค่ะเด้อฝากติดตามนายเลิศ Channel เนี่ยจ้า จังใดแม่เพ็ญก็ขอบคุณลูกค้า หลายบ้านหลายจังหวัดที่มาอุดหนุนแม่เพ็ญเนาะค่ะเนาะจังใดแม่เพ็ญก็กราบขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ยังบ่ทันได้มากะขอบคุณล่วงหน้าเนาะค่ะเนาะ จังใดกะมาอุดหนุนแม่เพ็ญเด้อค่ะเด้อสำหรับลูกค้าที่บ่ทันมากก็ได้ นี่ค่ะ แล้วเห็นหญ้าแล้วแต่สะออนสะออนพี่น้อง งัวก็เป็นตะกินแสบพร้อมเลยค่ะ เห็นบ่ค่ะ เขียว ฝากไว้ซ้ำนี่ก็เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะไปหว่านปุ๋ย หญ้าแล้วค่ะที่ซุ่มตัดใหม่ๆกะว่าตัดให้ลูกค้าแล้วแม่เพ็ญจะหว่านปุ๋ยเลยแม่ค่ะพี่น้องให้มันได้งามขึ้นทันเวลาเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ฝากไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ